เจนี่ เสิร์ฟความสวยในลุคผมยาวเดรสสีแดงเพลิงร้อนแรงทุกช็อตคอมเมนต์มาเต็มจริงๆ เจนี่เทียนโพสุวรรณยิ่งนานวันความสวยยิ่งทวีคูณแฟชั่นเซ็ตล่าสุดทำไฟลุกโชนร้อนแรงในชุดเดรสสีแดงเพลิงแหวกลึกมาก นางเอกสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณต้องบอกว่าเธอคือเบอร์ต้นของวงการบันเทิงเพราะไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนเธอเต็มที่ในทุกๆเรื่องก่อนหน้านี้เธอละทางโลกบวชสามเณรีเพื่อศึกษาพระธรรมต้องบอกว่าเธองดงามมากในผ้าเหลืองและหลังลาสิกขากลับมาทำงานเจนี่ก้าวขึ้นเป็นผู้จัดเรียกว่าเป็นบทบาทใหม่ที่เธอเข้ามาทำครั้งแรก และอีกหนึ่งบทบาทในชีวิตจริงคือคุณแม่ของน้องโนล่าทุกครั้งที่เธอลงภาพคู่กับลูกสาวสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับหลายคนเลยทีเดียวเป็นโมเมนต์ที่สดใสและน่ารักมาก ล่าสุดเจนี่มากับลุคใหม่ผมยาวอีกครั้งกับงานถ่ายแฟชั่นต้องบอกว่าแฟชั่นเซตนี้ของเธอร้อนแรงทุกช็อตจริงๆเพราะมากับชุดเดรสสีแดงเพลิงถูกดีไซน์เพิ่มองศาปรอทแตกด้วยงานแหวกลึกเรียกว่าสวยและเผ็ดมาก หลายคนเห็นแฟชั่นเซตนี้ของเธอแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากจริงๆ